ฮัลโหล
สวัสดีครับสบายดีพี่น้อง
My name is
มามันนี้กินข้าวน้ำเป็นไงนำกันคือเก่าพี่น้องมันนี้ได้ต้มหอยหอมพี่น้องต้มหอยหอมจิ้มแจ่ว แซ่บๆมากันนะครับผมนี่สองคนกับลูกชาย มาพี่น้องมาแล้วก็ ลุยเลยพี่น้องโอ้ยหน่วยบางแง่บางแง่ไหมนี่ พี่น้อง มาลุยมารักลุย
กินไม่ค่อยหน่อย
นี่อ๋อหน่วย กินก่อนพี่น้อง กินสู้พี่น้องหน่อยโอ้ยอ้วนๆไหม อืม
พอ
อืม
จิ้มหอยไว้
โอ้ยสุดยอดพี่น้อง
จิ้มหอยให้ค่อยหน่อย
หอยหอมต้มหอยหอมพี่น้อง
จิ้มหอยให้ค่อยบ้างดิ
อืม อืม
จิ้มหอยให้ค่อยบ้างดิ
นี่แล้ววิธีจิ้มยังไง จับนี่ใช่ไหม สอนลูกชายก่อน
อืมเอาขี้ออกด้วย
อืม เอาอันนี้ เอาเอา กิน อุ้ย
อืม
จะไปจะไป มีลูกชายกินด้วยพี่น้อง มาเลยครับแซ่บๆตรงกลางอือหือ ของมักพี่น้อง
น้ำซุป
นี่ ทิ่มเข้าไปตรงให้มัน อืมต้องจะสอย
ร้อน
อันนู้นไหมเนี่ย ทิ่มลงไปตรงนี้มันนะใช่ไหม นี่ไม่ต้องไปตรงกลางนะทิ่มเลยตรงนี้ นี่มันจะออกมาแบบนี้แต่พอเราก็ดึงออกมา อันไหนมาเราเมื่อกี้ก็อ่าวางข้างล่างแบบนี้ใช่ไหม อ่า มาลุย อันนี้เขาเรียก อันนี้เขาเอิ้นว่าหอยหอมลูก พอเราเคยเห็นไหม บ้านแม่ไม่มีนะมีแต่บ้านพ่อ
เคยเห็นแต่แมงกิจี
ทางนั้นอันนั้นพวกกินกินเวนเดอร์
อืม
อันนั้นพวกกินไหม
กินคือเดียวแหละ
อืม ขาหลายพี่น้อง เนี่ยจ้อยไปนั่นนึงพี่น้องเลยสงสัยขังลายมือแล้ว อืม
ไม่ได้กิน
<laughs> ทีมโมเป็น มา อืม นี่พอบอกเลยตักดูนะ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ นี่ มันจิ้มง่ายมากหอยเนี่ย เห็นไหม เอานี่ออก <coughs> ติดจุ่มเนาะ โอ้ยสำลักไปเลยพอได้จุ่มเนาะ กินคลุยพี่น้อง กินหอยเขายังกินหนังเขาหมดเพื่อนบ้านนะ อ่ายืนใช่ไหมจีบหอยดีคือ <laughs> มันได้กินไปเนาะว่า ได้ไหม อืม ง่ายๆพี่น้อง รับตับมันขึ้นที่แซ่บ
ว่าพอดึงขี้ออก
ก็เลยบอกว่า
อือ เกลียดล้างมือ เอ้า ไม่เคยขึ้นได้
เอาตัวใหม่ หอยนี่มันจะจิ้มง่าย เอามาลองถาดใช่ไหมเหรอ ไปหาแม่มาเนี่ย
ยี่แบบ
เออเดินวนมาเนี่ยฮะ ตัดต้อมมาก่อนนะ ฮะ
สต็อปเป็นยัง โชว์พี่น้องแล้วไหม
แซ่บพี่น้องเลย จิ้มหอย อ่า อยากจ่อยไปหน่อยนึงพี่น้องมันบ่อ้วน กินง่ายนะ
ขี้มันก็หลายอยู่เด้พี่น้อง
ถ้าต้มพอดีประมาณมัน มันจะจิ้มง่ายถ้าต้มซุปหรือว่าต้มจนนานเกินไปมันซุปไม่มันมันจิ้มยาก
เปื้อนหมดแล้วพี่น้อง
ข้าวก็ฮ้อนหอยก็ฮ้อนป้าแบบนี้ มันกินระเบิดข้างล่าง เห็นไหม
เออยังค่อยใกล้แข่งแล้ว
แข่งฟุตบอลเหรอ
วันเสาร์ครูให้ไปซ้อม
เหรอ
แต่แต่จริงๆทุกคนจะซ้อมวันเสาร์หมดแต่ค่อยไม่ได้ซ้อมแต่วันนี้วันเสาร์ครูค่อยจะซ้อม
เหรอ
ซ้อมเตรียมแข่งไง
เหรอ
อืม
ลูกชายก็อยากกินแต่กินกินไม่เป็น ของมากของพี่น้อง หอยแครงหอย หอยหอยอย่างก็มามัน ขึ้นซื้อว่ามักหอยแล้วมักมัน เอาพี่น้องเอาไปสั้นซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตไปจิ้มกินแซ่บๆก่อนพี่น้อง เอาพอซ้ำนี้พี่น้อง ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ผมมีอะไรพี่น้องเอ้ยเราเป็นไงคือเก้าแหละ สวัสดีครับ